สวัสดีครับมาพบกับวรวุฒิ เรืองฤทธิ์อีกเช่นเคยนะครับ อี พี ที่หนึ่งเกมมวยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะ เอาขึ้นอะไรนะ นะ มืดมืด เนี่ย กดนี่ เจ้าเจ้า จิรพัฒน์มันทำไมรับมูจัง อะไรวะ นี่นะครับ มวย
Round one.
อาจจะมีโอ้ย
Fight!
อาจจะมีเสียง ลบ ลบ โอ้
Right. Right uppercut. Right uppercut. Left. Left hook. Right. Left. Right. Left hook. Right punch.
โอ้
Right punch.
หมัดเดียวล่วงนะ เอามันลุกได้เหรอ
Three,
เฮ้ย
four,
ลุกไม่ได้
six,
เยี่ยม
seven,
ไม่ได้ไม่ได้เยี่ยม
K O.
เย้
The winner is
เนี่ยคนเก่งอย่างเงี้ยเลยครับ เนาะ สามารถสู้กับใครก็ได้ โอ้ โหตายได้เลย ผมชนะ
Round
ผมแพ้เตรียมศพไว้เลย
Fight! Right, left.
อาจจะไม่แพ้เลย ขึ้นอะไรเนี่ย เน็ตหลุดครับ ต้องขออภัยครับ เอ้า เน็ตมันหลุด อย่าหลุดอย่าหลุด เน็ตมันกากครับ อย่าหลุดนะ ไหนสิดูสิ โอเค มา เสียตังค์ เสียตังค์ไปเลย ว้าว อะไรออกกำลังกายก่อน เนี่ยเราจะไป ฝึกซ้อมหรืออะไรนี่แหละครับ กดอะไรวะ อะไรอ่ะ นี่นะ คือการอัปเกรดนะครับ เอามวยดีกว่า ไปเลย อ่ะ นี่นี่นะ ฮะฮะ เราก็เตรียมศพไปเลย เราก็ไม่แน่
Great uppercut. Red hook.
หลบ
Kick punch. Left. Left hook. Left hook. Left.
อ้อ พระเจ้า เบาเบา
Round two.
ยกที่สอง
Fight!
เอา เอามันเอามัน
Kick punch!
หลบ โอ้ยหลบไม่ทัน
Kick punch!
หลบไม่ทันหรอกลูกนี้แยบไป มา จะไป ไป
Red hot.
ไปเย็บไป เย็บ เย็บ
Great uppercut.
โอ้ โอ้แพ้เลย เฮ้ยยังไม่แพ้เลยมีโอกาสเหลือ ในการกดเป็นยับ
One, two,
เย็บ มีอะไร
three,
เฮ้ย
four, five, six.
โอ้ ชิป้า ชิไฟหลบ ชิป้า
Left hook.
ชิ ชิแพ้
Great punch.
หลบไม่ได้หรอกโอ้ มีสวนอีก
Left hook.
มาก็จะ ต่อ
Left hook. Red hook. Great uppercut. Great uppercut.
เย้ เป็นไง คนเซียนก็อย่างเงี้ยแหละ
One, two,
เฮ้ย
three, four.
โอ้ยกที่สาม การตัดสินของนมน้อย
Round three. Fight!
ซ้ายเข้าก่อนซ้าย ซ้าย ชุบหลบ หลบ กลับสวน สวน หลบไม่ได้นะหมัดนี้เอา เอาวูบเองเหรอ ชุบ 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 ชุบ
Great punch!
หมัดรัว
Great punch!
เฮ้ยหลบไม่ทันนี่
Red hook. Left hook.
โอ้แพ้อ้าวแพ้เหรอ
One, two, three, four.
ตอนนี้ก็ได้เปรียบแล้ว เอา
Left hook.
อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร เฮ้ยโอ้เต็มเต็ม
Great punch!
หมัดรัวไป อู้ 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 อะไรจับตี เอาไม่ใช่
The winner is
แพ้แพ้แพ้ กูวินาลีคือใครวะ ร้อนมีน้อยหนึ่งเลย
Round one. Fight!
ลองเดิมมั้งนะวะ เข้าหลังได้ได้ได้ ได้เปรียบแน่นอน แน่นอนแน่นอน แน่นอน แน่นอน แน่นอนแน่นอน หมัดนี้หลบก่อนแล้วสวนกลับสวนกลับ เออ เออ เออ
Great punch!
สวนสวน สวนสวน ตามสวน
Great uppercut!
สวน
Great uppercut! Red Hook! Red Hook! Red Hook! Round two. Fight! Left, left. Great punch! Great punch! One, two, three. Great punch! One, two,
นี่ครับ
three, four,
นะดิอย่า
five,
อย่าลุก
six,
เย่
seven,
อย่า
eight,
อย่า
nine,
เยี่ยม
K O!
อย่าเย่
The winner.
เสร็จมาเฮ้ยผู้ผิด เราจะบอกว่า เก้าสิบสามเมื่อไหร่เราจะเลิกถ่ายแล้วเป็น อี พี อี พี สองนะครับ อ่ะอ่ะ กระจอกนะ
Round one.
ยังสู้ต่ออีกเหรอ
Fight!
สวนหลังไม่เจ็บ หลังไม่เจ็บ
Left hook! Left hook!
โอเค
Great punch! Great punch! Cleansing time! Great uppercut! Great uppercut! Great punch! Cleansing time!
อ๋อก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe
Round two.
ด้วยนะครับ